อาหารก็อาหารเนาะ ยามันก็ยาเนาะแต่อาหารเป็นยาได้ไหมได้ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะแล้วเราจะทำไงให้อาหารเป็นยาแล้วอาหารที่เราพูดถึงนะมันอาหารของคนไทยและตรงที่ประเทศไทยตั้งอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้เส้นที่เขาเรียกว่า equator เส้น equator ก็คือเราอยู่ในเขตลมมรสุมมันมีฝนฟ้าตกฝนต้องแปด แดดสักสี่เพราะฉะนั้นรสที่จะทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แล้วอาหารไทยเป็นยาได้ยังไงเอายกตัวอย่างจะแกงเผ็ดสักหม้อหนึ่งมันต้องตำเครื่องแกงก่อนไหมเครื่องแกงไทยประกอบไปด้วยสองส่วนหนึ่งเราเรียกว่าเครื่องไทยเครื่องไทยพริกกะปิหอมกระเทียมมันของบ้านเรามีสองเขาเรียกเครื่องเทศก็คือมาจากต่างประเทศเช่นยี่หร่าอบเชยอะไรจิปาถะเงี้ยเรียกว่าเครื่องเทศเอาเครื่องไทยมาผสมเครื่องเทศกลายเป็นเครื่องแกงแล้วเครื่องแกงไทยเนี่ยรสร้อนช่วยกระจายกองลมเพราะฉะนั้นกินแกงเผ็ดหนึ่งหม้อเท่ากินยาต้มหนึ่งหม้อนะนี่ไงอาหารเป็นยาอาหารเป็นยาแบบนี้ไงทำอย่างนี้ไงเพื่อไม่ป่วยอาหารเป็นยาด้วยประการฉะนี้แหละ